8 โมงแล้วจ้า
7:22
ไม่ใช่พูดเฉย
แบบเห็นป่ะเข้าใจไหมยัง <laughs> แบบ7 โมงแล้วพอเรา 7:30ปุ๊บเราบอกจะ8 โมงแล้ว
ๆไม่ใช่พูดแล้วคุณเขาจะได้ตื่นไง
อืม <laughs> หวาน หวานอร่อย
คนก่อนไหมล่ะคือ
อืม
แม่อย่าบอกนะว่าขนมปังเขาให้มาแค่ข้างบนแล้วข้างล่างไม่มีอีกแล้ว หรือมี หรือไม่มีแล้ว
เดี๋ยวดูก่อนนะ มีเนี่ย
โอเค
โอ้
เยอะเหรอ อ๋อฟิน
บางแบบประสบการณ์ของเราทำให้เราหลอกหลอนร้านใหม่ๆ <laughs> เราเคยเจอร้านที่ให้น้อยค่ะ
ไม่ใช่คือ หิวไง <laughs>
ขอยืมมารีวิวไม่ใช่ของพี่
หิวไง
<laughs> ทวงแบบมีมารยาท
คือไม่เป็นไรหรอกแต่หิว
เคยเห็นป่ะตอนเพื่อนสั่งเพื่อนบอกว่ากินอะไรไหมไม่กิน
ไม่เอาไม่เอาอันนี้เป็นรีวิวด้วย
นะ นมกล้วยนมกล้วย
แต่สีมันไม่น่ากินเลยจะอ้วกว่ะ
แฟรี่คุณไม่ได้นอนมากี่วันแล้วคะคุณนอนเช้ามากี่วันแล้ว
แม่ดูดิ สีอะ อุ้ย
อุ้ยน่ากินน่ะ คุณไม่ได้นอนมากี่วันแล้วคะ
ไม่เดี๋ยว อันนี้คืออะไรอะ
ใช่
แม่อันนี้คือฝุ่นนะ
นี่คืออ้วกของแม่เออ อะไร
ฝุ่น
ฝุ่นเหรอ กินกินไปเหอะฝุ่น <laughs> มันจะไม่เหมือนอ้วกได้ไง นมกล้วยอ่ะ อืม อร่อย
เออจริงปะเนี่ย
อร่อยจริงๆว่ะ
หนูซื้อมาหนูกินไม่หมดนะ
อืม อุ้ยเกือบหก
ขอโทษนะ
อร่อยจริง ตอนนี้ เรากินข้าวเช้ากันแล้วนะ <laughs> ตั้งแต่ตี 5 6 โมง
มีนี่ โอ้ไหนโอ๊ตเลย
เสียงใครวะ
อืม จืด <laughs>
<laughs> ทำไมแม่ทำหน้างั้นอะ
แต่อร่อยอ่ะมัน
แม่พูดคำคมหน่อยปิดท้ายคลิป อาจจะต้องมีสติปรายการช่อง
มีด คำคมไม่คำ อืม
เอาอย่างอื่นดิ กรรไกร
อืม
ก็ต้องเขียงแล้วแม่
อ่ารู้แล้ว
เขียง
ตื่นก่อนนอนที่หลัง อืมอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าอายทำกิน <laughs> พูดอย่างผิดเลย
เอ้ยไม่ตลกอ่ะ เหมือนสอนธรรมะมากกว่า
คำคม เช่นเช่นเนี่ยเช่น
คำคมบาดตูด
ง่วงปะ <laughs> น่าง่วงมากเลย
หัว
ไปนอนไหม หนูยังไม่ได้นอนเลยค่ะ
นิดหน่อย คือสมองเหรอ
Yes
ใส่เสื้อในไปเนี่ย หนูเกิดไม่เชื่อป่ะตั้งแต่หนูเกิดมา14 ปียังไม่เคยน้ำแข็งขึ้นสมองเลย ไม่รู้ว่ามันรู้สึกยังไงอะ
หนูลองเอา
เนาะ อุ้ยถ้านานขนาดนี้มันไหลขึ้นขึ้นแกนประสาทไปแล้วไหมเนี่ย
หนูลองเอา
พูดก็
น้ำแข็งอะไปโปะอยู่ตรงเพดานอะหายแล้ว ลองเอา
อ่าเดี๋ยว
น้ำแข็งนะกินยังไงก็ได้ให้มันโดนตรงเพดานนานๆเลยอะ เพดานนะ ไม่เคยเลยเหรอ
อืม
หนูจะไปเคยได้ไงตั้งแต่เล็กจนโต
หนูไม่เคยกินน้ำแข็งคำใหญ่ด้วยซ้ำเพราะมันเย็น
แฟรี่เป็นคนที่กินนี่จะให้ดูสอบดีแล้วที่มันไม่ติดแม่มันมามันกินข้าวแบบนี้กิ่นข้าวตอนเด็กๆนะ
ไม่ใช คือหนูกินน้อยๆไม่ใช่เพราะว่าหนูเรียบร้อยแต่หนูไม่อยากให้มันหมดเร็ว หนูหิว
แล้วไม่เคยอ้าปากตอนเด็กนะ
แม่อย่าไปพูดเยอะได้ป่ะสมมติหนูไปเขาไปเจอหนูข้างนอกปุ๊บหนูนั่งแบบนั่งนั่ง
อันนี้มันโตแล้ว
นั่งอันนั้นแล้วนั่งจกส้มตำอยู่ทำไง
โตแล้วไม่ผิด ลูกจะกินแผ่นหนึ่ง เนี่ยดูมันกินพูดดีมากมันใครบอกทำไมแฟรี่ถึง ผอมสูงมันกินอย่างเงี้ย กินคำหนึ่ง <laughs> ที่เหลือละลาย จริง กินคำหนึ่งที่เหลือละลาย เดี๋ยวลองดูดิทำไมแม่ถึงไปติดเพดาน ไม่กลืนเลยมั้งไม่เกี่ยว
ถามจริงแม่ไม่เคี้ยวเหรอ แม่ไม่ต้องการรสชาติเหรอแม่เอาอิ่มเหรอ
กลืน
คือหนูกินว่าหนูอยากได้รสชาติ
กลับมาแล้วแฟรี่จอร์ดฟิล
แต่แม่กลืนไป เลยอ่ะ
แม่ไม่กินแล้วเหรอจ้าแม่กินแล้วอิ่มเหรอ
ทำไมมันเราไม่กินให้มันอร่อยวะแม่กลืนไปเลย งงอ่ะ
ไปละแค่นี้พอ5 นาทีกว่าจะมีคนดูป่ะ
แค่นี้เหรอแม่เรียกแค่นี้เหรอ TikTok เขาทำมาให้
10 นาทีเขาทำมาให้นานๆถ้าใครดูถ้าคลิปเนี้ยมันไปอ่ะแปลว่าคนอ่ะรักเราจริง
ใครมันจะดูจบ เขาไม่มีใครมานั่งรักเราหรอก
คงไม่มีใครมานั่งรักเราหรอก เอ็นดูอ่ะ